สวัสดี สวัสดี นะโมพุทธายะ ภาพที่ท่านกำลังได้รับชมอยู่ณขนาดนี้นะฮะ เป็นภาพน้ำ เป็นภาพน้ำที่ดัน ที่ดันขึ้นมาจากด้านล่าง ซึ่งอยู่ด้านหน้าถ้ำเย็นนะ เป็นภาพน้ำ เป็นภาพน้ำที่ดันขึ้นมา ซึ่งเมื่อวาน ที่ห้า ดันออกมาสามรูนะฮะ ณ บริเวณนี้ ดันออกมาสามรู แต่ณวันนี้วันจันทร์ที่เจ็ด ได้ดันออกมาเหลือแค่รูเดียวแล้วนะฮะ เหลือแค่รูเดียวนะฮะ น้ำใสสะอาดบริสุทธิ์นะฮะ ดันขึ้นมาจาก ด้านข้าง ด้านข้าง ด้านหน้าถ้ำเย็นนะฮะ ภาพที่ท่านได้รับชมอยู่นี้นะฮะ นะโมนะ นี่ นี่คือรูฮะ คือรูที่น้ำเขาดัน ดันขึ้นมานะ ดันขึ้นมาจากข้างล่าง ใต้ถ้ำเย็นนะ ซึ่งก็คงคาดว่าลึกๆลงไปเนี่ย ด้านหน้าลึกๆลงไปนะที่ถ้ำเย็นด้านหน้าลึกๆลงไปนะ คงจะเป็นเมืองบาดาลนะ เป็นเมืองบาดาล แล้วก็มีลำธารน้ำใหญ่ ไหลอยู่นะฮะ และปีนี้ก็น้ำ น้ำได้ขึ้นมาเยอะด้วยนะ ในภาคเหนือนี่ท่วมในหลายๆที่นะฮะ ท่วมในหลายๆที่ นะโมพุทธายะ นะโมพุทธายะ พระพุทธไตรรัตนญาณ มณีนพรัตน์ ศรีสหัสสสุธรรมา พุทโธธัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะ พุทธบูชาธัมมบูชาสังฆบูชา อาคีทานังวะลังคันทัง สีวลีจมหาเทลัง อะหังวันทามิทุระโต อะหังวันทามิทาตุโย อะหังวันทามิสัพพโส พุทธธรรมสังฆปูเชมิ นะฮะ ภาพ ภาพรูนะ รูที่น้ำเขาดันขึ้นมาจากด้านล่าง เมื่อวันที่ห้านะ ดันขึ้นมามีสามรู แต่วันนี้วันจันทร์ที่เจ็ด เหลือ เหลือ เหลือรูเดียวแล้วฮะ เหลือรูเดียวนะ สาธุ สาธุ สาธุ